สวัสดีครับพี่น้อง พามาเบิงไอ้ตลาดมะม่วงเด้อพี่น้องเด้อตลาดมะม่วงตลาดช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พี่น้องตลาดมะม่วง ปุ่นมีตะลังมะม่วงเลยพี่น้องเอเล่เรื่องมะม่วงเลยผู้ใดอยากได้ไปค้าไปขายเด้อพี่น้องเด้อ ไปค้าไปขายได้ไปเอาไปกินบ่พี่น้องเอาไปกินเนี่ย ตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ เริ่มต้นโลที่8 บาทพี่น้องไม่แกนแกนนึงเสียโอ้ยแกนโคโลกันเลยแกนแกนนึงเสียเอ้า
ไม่ของไม่ แพงแพง
แกน
สดสด
สดสด
ใช่
เอาโฆษณาขายเป็นภาษาไอ้ กัมพูเชียเด้ เดิน โมพี่น้องมาซื้อไอ้สวาย สวายตุ้มกระเมียนสวายไอ้
จ้ามาช่วยติ้ง สวายตุ้มก็มีนสวายใจก็มีน
แน่นเจ้าของพี่น้องยายสม
ร้านใจสม มี
กระโรอ๋อ
มีคุกเบอร์
มีทุกเบอร์คือเบอร์นี่คืออย่างคือหน่อยคือใหญ่แม่นบ่
อันนี้เบอร์ลาย
เล่ากับกัมพูเชียเพิ่นเว้ากันพี่น้อง
เบอร์กระตอย
เซซุง เซทงเยอะไหมไปไหม เซทง
เยอะไปไหม
นี่ตื่นแต่เช้าไหมเนี่ยตื่นแต่เช้าไปไหน
เป็นกระชาย
เดี๋ยวให้เป็นพระเอกยูทูบ
ที่
ให้เป็นพระเอก
อะไรนะ
ฮะ จะไปขายตลาดนู้นเลยเหรอ
จ้าไปขายตลาดนู้นที่ 4 โมง
พี่น้องอยากได้มะม่วงเด้อพี่น้องเด้อตรงข้ามกับตลาดสินค้าเบตเตอร์เล็ดพี่น้องของเกสมอยู่ทางในนี่พี่น้องเบิ้งเอารถพี่น้องนี่ เอเล่เขาว่าเต็มหมอกกอก มาสั่งพลวด
สั่งได้
สั่งได้เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยนี่ ของพี่น้อง งามๆแวะเข้ามาบอกว่าบ่าวบรรณ์บ้านท่งแนะนำมาเพิ่นลดอีกบาทหนึ่งพี่น้อง ยกมือนี่ แต่ของบ่าวบรรณ์เพิ่นว่าลดเด้พี่น้อง มันจะเอาแพงๆ แต่ว่าของคันว่าแนะนำมาเพิ่นสิลดให้เลยบาทหนึ่ง ละออละออเพิ่นว่า ไม่ไหม้เลยพี่น้องทำไม ไม่ไหม้ในภาษาเขมรเขาว่าหยังไม่ไหม้
ไม่
ทำไม เพิ่งเก็บวันนี้เมื่อเช้านี่ใช่ไหม เก็บเมื่อเช้านี่ใช่ไหม โอ้มาจากสวน มาจากสวนมาจากสวนของไงพี่น้องเอาเป็น10 ตัน20 ตันก็ได้เลย หลายๆตันก็ได้
เบอร์สอง
นี่เบอร์สองเบอร์สองนี่กี่บาทโดน10 บาทใช่ไหมเบอร์สองมันจะสวยโอ้ยทำไม โอ้สวยมากสวยมากสวยมากโอ้นี่เขายกให้เบิ้งเลยพี่น้อง เบอร์สองมันจะงามเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องอยากได้ไปค้าไปขายกันเนี่ยติดต่อมาเลยเดี๋ยวบ่าวบรรณ์จะลงไอ้ ลงเบอร์โทรไว้ให้เนาะพี่น้องเนาะ จะลงเบอร์โทรของไอ้ โอ้นี่เกสมช่องจอมพี่น้องในตะกร้านี่พี่น้องมึงโทรมาเลยเนี่ยบอกว่าบ่าวบรรณ์แนะนำมาเด้อ เพิ่นรู้จักบ่าวบรรณ์อยู่บ่าวบรรณ์ ค้าขายอยู่ตลาดช่องจอมนี่20 ปีแล้วพี่น้อง
ตรี เละ
อันนี้เริ่มต้น18 บาทพี่น้อง
8 บาท
นี่เด้อ ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ อย่าลืมเด้อพี่น้องตลาดช่องจอมผู้ใดอยากขายอยากขายบ่มีแนวทางการค้าการขาย แวะเข้ามาพี่น้องบักม่วงมะม่วงแก้วขมิ้นจักน้อยก็ของมะม่วงไทยออกอ่ะ สิบ่ค่อยมีแล้วพี่น้องมะม่วงไทยออกก็ไม่ค่อยมีแล้ว อีกประมาณเดือนสองเดือนก็น่าสิหมดแล้วพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องอยากขายอยากขายนี่เฒ่าแก่นั่งยิ้มปุยๆอยู่นี่แหละพี่น้องเบอร์โทรก็ตามลังแหละพี่น้อง เฒ่าแก่เพิ่นนั่งอยู่นี่เพื่ออยากขายอยากขายก็แวะเข้ามาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวบรรณ์แน่ ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ